ทุกคนวันนี้ครูพินมาบอกสูตรตาใสผิวสวยด้วย Essenna ราชินีอาหารเสริม แล้วก็ Ifocus จาก TSW จ้า มากินกันเลย เตรียมน้ำเย็นๆสักหนึ่งแก้วนะคะทุกคนแล้วก็ใส่ Essenna ไปหนึ่งซองตามด้วย Ifocus อีกหนึ่งซองนะคะ ทั้งสองตัวนี้จะช่วยบำรุงผิวของเราให้กระจ่างใสแล้วก็ช่วยบำรุงสายตาในระหว่างวันได้เป็นอย่างดีสำหรับใครที่จ้องมือถือเยอะ มีปัญหาตาล้าตาพร่าตามัวนะคะ อยากดูแลดวงตาง่ายๆเลยแค่ กินนะคะ Ifocus ของเราจ้า Ifocus บอกเลยนะคะว่ากินดีมากสำหรับครูพินแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวช่วยบำรุงสายตาสำหรับคนที่รู้สึกว่าใช้สายตาเยอะนะคะ หรือว่านะคะอยากดูแลสายตาเป็นพิเศษอันนี้นะคะ บอกเลยว่าดีมากครูพินเป็นคนหนึ่งค่ะที่โอ้โหจับโทรศัพท์วันหนึ่งนะคะ หลายชั่วโมงเลยแล้วจ้องจนตาล้าตาพร่ามองตัวหนังสือบางทีเบลอนะคะ แต่พอกินตัวนี้ไปนะคะ ตามันใสมัน bright ขึ้น คือเรามองอะไรมันจะโฟกัสภาพชัดเจนไปหมดเลยค่ะ จากตาที่มันแบบล้าล้าล้าเบอเบอนะคะ ตัวนี้ช่วยได้หนึ่งกล่องมีสิบซอง สามร้อยเก้าสิบ สามารถฉีกเทกินใส่ปากให้ละลายใต้ลิ้นเพื่อดูดซึมได้เลยหรือว่าเทใส่น้ำผสมได้เลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ครูพินชอบมากเลยของ TSW อันนี้นะคะครูพินจะชอบกินผสมกับนะคะตัว Ifocus เมื่อกี้ค่ะผสมใส่น้ำนะคะ ตัว Essenna เขาเป็นสเต็มเซลล์ผลไม้นะคะ ต้องบอกเลยตัวนี้นะคะ ช่วยผิวพรรณให้ดูกระจ่างใสมีออร่าค่ะ ใครที่นะคะชอบโอ้โหให้ผิวพรรณสวยกระจ่างใสดูอ่อนเยาว์ตลอดเวลาแนะนำตัวนี้นะคะ กินวันละสามซองได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากเร่งนะคะ boost ผิวทั่วเรือนร่างของเราให้ออร่านะคะเจ็ดวันรู้เรื่องค่ะ ถ้ากินวันละสามซองนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆขั้นต่ำวันละ สองพัน ถึง สามพัน นะคะ มิลลิลิตร นะคะ น้ำบอกเลยค่ะว่าลดมาก Essenna นอกจากจะช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสมีออร่าแล้วตัวนี้นะคะ บอกเลยนะ เด็ดตรงที่โอ้โห ใครที่เป็นสิวนะคะ กินไปสิวมันจะแห้ง หรือเป็นสิวอักเสบนะคะ มีแผลสิวอักเสบ เอาตัวนี้ค่ะ พอกไว้นะคะ เอาผงของเขาเนี่ยไปพอกไว้ที่หัวสิวเลย ตื่นมามันจะแห้งค่ะ ดีมากช่วยให้แผลหายไวนะคะ กับตัว Essenna ครูพินบอกเลยนะคะว่าตัวนี้เป็นสเต็มเซลล์ที่นะคะไปซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอในร่างกายของเราค่ะ เซลล์ไหนที่มันมีการสูญเสียต้องการได้รับการซ่อมแซมด่วน ตัว Essenna จะเข้าไปช่วยใครที่มีปัญหาเจ็บคอ พูดเยอะ ร้องเพลงเยอะ หรือว่าใช้เสียงเยอะตัว Essenna ค่ะ ช่วยได้กับนะคะสเต็มเซลล์ผลไม้ของเราเลิศมากค่ะทุกคนค่ะ หนึ่งกล่องเจ็ดซอง หกร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าสนใจ inbox สอบถาม Krupin ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ วันนี้ Krupin ไปแล้ว